สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ Chimeraland เกม MMORPG แนวเอาชีวิตรอดนะครับผมคลิปวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการเป็นนักทำลายตึกกันนะครับ <laughs> ก็พอดีได้ไปพบว่า สำหรับเกมนี้นะครับการทำลายซากโบราณสถานนะครับจะทำให้เราได้รับของรางวัลพอสมควรเลยนะแล้วก็ได้รับอะไรบ้างเดี๋ยวใครอยากรู้นี่ตามมาดูกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับอาวุธที่เราจะต้องมีนะครับคืออาวุธประเภทค้อนนะครับหรือว่ามูเอานี่นะมาอูนเลยเนี่ย <laughs> นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นค้อนนะครับ ค้อนเนี่ยจะเอาไว้ทำลายพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับโดยการที่เรา ตีพวกนี้ไปนะครับเราจะได้สะสมค่าพลังในส่วนของ การซีกตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มันก็คือการทำลายนะครับ ทำลายสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ ช่วยเพิ่มค่าพลังเราด้วยเลเวลเราก็จะสะสมเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ แต่ที่นอกเหนือจากนั้นคือมันจะมีของอยู่นะครับของดีๆอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น กุญแจทองนะครับเอาไว้สำหรับไขหีบทองหรือบางทีก็ได้เป็น หีบทองเลยก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองทุบตึกกันดูนะครับ โดยส่วนมากนะครับไอ้เจ้าซากโบราณสถานเนี่ยมันจะอยู่กับพวกโทเทมนะครับแต่ไม่ใช่เป็นโทเทมที่ advance นะ ถ้าโทเทม advance อย่างนี้จะไม่มีนะครับ ถ้าเป็นโทเทมธรรมดานะครับ โดยเฉพาะเป็นโทเทมดาบนะ ปึ๊บ อยู่ตรงไหนเอ่ย ค่อนข้างไกลเหมือนกัน เห็นแล้ว ตรงข้างหน้านี้นะครับนี่มันก็จะเป็นเหมือน สิ่งปลูกสร้างที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นพวก ซากโบราณสถานนะครับ โอเคโดดลงไปเลยนะครับโดยตรงนี้มันจะอยู่ติดกับเจ้าโทเทมนะครับเห็นไหมโทเทมดาบนะครับนี่ โบราณสถานก็คือพวกนี้นะครับมันจะมีค่าพลังของมันอยู่ด้วยนะแต่ถ้าเราเดินมาดูธรรมดาจะไม่เห็นนะครับ ให้เรา คว้าค้อนขึ้นมาแล้วเริ่มทุบมันเลยครับบรรจงทุบเห็นไหมจะเห็นแล้วว่าอ๋อนี่คือซาก ruin นะครับหรือว่าเป็นโบราณสถานเลเวล1เลือด 1,500 พลังป้องกัน50นะครับ แล้วก็ทุบทำลายไปเรื่อยๆนะครับ การทุบทำลายเนี่ยเราจะทำให้เราได้รับพวกเศษไม้แล้วก็เศษหินนะครับไว้สำหรับสร้างบ้านได้ด้วยนะ การทำลายนะครับพยายามเน้นทำลายแค่รากฐานข้างล่างของมันก็พอนะเพราะว่าเมื่อไม่มีรากฐานนะครับไอ้ข้างบนเนี่ยยังไงมันก็แตกลงมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าไปทำลายจากข้างบนมามันจะเปลือง เสียเวลาเยอะนะครับแล้วก็ทำให้อาวุธพังไปเปล่าๆฟรีๆนะครับ เหลือนิดเดียวแล้ว ฮึบ ชาร์จซะหน่อย หมดเข้าไป ดูสิว่ารอบนี้จะได้หีบอะไรนะครับนี่ power เราเพิ่มด้วย เห็นไหม ฮึบหวดเข้าไป เหลือแค่นิดเดียวแล้ว โอ้โหเอาโดนใส่หัว โอเคนี่แล้วก็ ทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้มาดูซิว่าเราได้หีบอะไรเอ่ย เป็น bronze chest นะครับแหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ได้ของมาก็จะเป็นพวก ทีม mining charm นะอันนี้เอาไปสำหรับ จัดทีมเพื่อไปขุดนะครับแล้วก็ พวกส่วนประกอบปืนนะครับนี่มีนี่ drop อยู่ด้วย ถ้าโชคดีนะครับเราจะได้ทั้งหีบทองแล้วก็กุญแจทองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาอีกสักอันหนึ่งละกันนะครับ แถวนี้มีไหม คือแบบว่าขี้เกียจไปไกลข้างหน้านี้ละกัน 3.2 ไมล์ หามุมด้วย โอ้โหเหมือนผมจะหันผิดทางเอาไม่ผิด ไปเลย เชิดขึ้นซะหน่อย เอ๊ะมีคนเดินอยู่ตรงนั้นด้วย เสิร์ชสักหนึ่งที ยังไม่เห็นโทเทมเลย ใกล้ถึงหรือยังเอ่ย โอ้ยังอีกไกลเลย นู้นไปทางนู้น เสียงเหมือนจะมีพายุ โอเค อยู่ข้างหน้านี่เอง บอส35ไม่ใช่แล้ว เราเจอแล้วนะครับ สำหรับ โทเทมดาบแบบธรรมดาเนาะ และแน่นอนก็ต้องเจอ ซากโบราณสถานด้วยนะโอ้โหริมชายหาด ฮึบโดดลงมาเลย ทีนี้ก็บรรจงทุบเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม โครมคราม หายไปหนึ่งอันแล้ว หายไปสองอัน รู้สึกว่าทุบระหว่างสองอันเลยมันจะ โดนหลายหลายอันนะเนี่ยพร้อมกันเลย เรียบร้อยอีกหนึ่ง นี่เหลืออันสุดท้ายนะครับ ฮึบ เรียบร้อยถล่มลงมาแล้วนะครับ ได้เป็นอะไรเอ่ย บอลเชสอีกแล้วนะ เอาละโอเคเราเจอโบราณสถานอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ มา โดนลงไปทุบเลย มาพร้อมกับ ค้อนยักษ์ของเรา หวดเข้าไปฮึบ ฮึบ พยายามทุบตรงกลางๆไว้นะครับ มันจะทำให้โดนหลายๆอันพร้อมๆกันเนาะ <laughs> ก็ไม่กลางเท่าไหร่นะเนี่ย ฮึบฮึบ หวดเข้าไป เหลือแค่สองเสาเนาะ สามเสาสิ อ้าวอาวุธเราแตกไปซะแล้ว ขอรีแพร์สักหน่อย ปึ๊บ แค่สองสาวเท่านั้น เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราได้ Silver Key มาด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น วิธีที่จะให้เราได้พบกับพวกกุญแจนะครับแล้วก็ได้พวกไอ้พวก ใบส่งไปเหมืองด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาขุมทรัพย์นะครับผมที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้แล้วก็การเก็บค่าซีกนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับไกด์เกมของเกม Chimeraland นะครับเกม MMORPG เอาชีวิตรอดนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ